เขาสักจูงเนี่ยใดก็จะไปนำแนวนั้นเลยบ่มีความชนะเขาได้จักเทื่อ เพิ่นยังบอกให้ฟังอยู่กิเลสมันคล้องอยู่ในโลกธาตุนี่ไตรโลกธาตุในโลกสามโลกเนี่ยมันคล้อง ไผสิเอาชนะกิเลสก็ชนะโลกนั่นแหละ พ้นโลกก็คือพ้นกิเลสนั่นแหละ ชนะกิเลส วันนี้บ่มีปัญญา เขาสั่งการเนี่ยใดก็เฮ็ดด้วยอำนาจ จิตใจของเฮาก็เลยเป็นทาสแห่งเขาอยู่บ่มียามเศร้า